เมื่อสองสาวเพื่อนซี้วัยฮอร์โมนว้าวุ่นที่ยัง virgin อยู่ มีความคิดอยากจะได้วิบวับกับผู้ชายสักคน ก่อนที่จะเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย แต่ทว่าทั้งคู่ดันไปปิ๊งผู้ชายคนเดียวกัน ใครจะได้วิบวับก่อนกัน แล้วความเป็นเพื่อนของทั้งคู่จะยังคงอยู่หรือไม่ สวัสดีครับ ชีวิตติดหนัง วันนี้ผมก็มีหนังเรื่อง Very Good Girl หนังเปิดตัวที่ริมทะเล สองสาวเพื่อนซี้ย่ำปึกนัดกันมาเที่ยวชายหาด โดยท้ากันว่าจะเปลือยลงทะเล ลิลลี่ก็เลยหลับตาและถอดบิกินี่ออก แล้วสองสาวก็วิ่งลงทะเลไป จนทำให้พวกหนุ่มๆถึงกับต้องเข้ามาแซว ขณะที่กำลังจะกลับ เจอรี่ไม่ระวังก็เลยชนเข้ากับป้ายร้านไอศครีมของเดวิดเข้า เจอรี่จึงได้ขอโทษเดวิด ระหว่างที่เจอรี่ซื้อไอศครีมอยู่ ก็ได้ถามเขาว่าอันนี้เป็นกล้องของเขาใช่ไหม แต่เดวิดกลับบอกว่าคงไม่ใช่มั้ง ลิลลี่ก็เลยบอกว่าพูดกันดีๆก็ได้ เพื่อนของเธอแค่ต้องการจะขอโทษเท่านั้นเอง แล้วสองสาวก็ได้จากไป เดวิดจึงได้เอากล้องขึ้นมาแอบถ่ายรูปเก็บเอาไว้ แล้วทั้งคู่ก็ได้ขี่จักรยานแยกย้ายกันกลับบ้าน ลิลลี่นั้นอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ที่เปิดเป็นคลินิกอยู่ภายใน เมื่อลิลลี่กลับมาถึงบ้าน แม่ก็บ่นว่าถ้าจะกลับเย็นก็ต้องโทรมาบอกก่อน แล้วให้ลิลลี่ไปตามพ่อที่ห้องทำงาน เพราะว่าจะต้องออกไปข้างนอกด้วยกัน เมื่อลิลลี่เปิดประตูเข้ามาก็เห็นพ่อกำลังวิบวับกับคนไข้อยู่ พอเธอปิดประตูพ่อก็รู้ว่าเมื่อกี้มีใครสักคนเปิดเข้ามา ลิลลี่นั้นออกมาด้วยอาการที่ยังอึ้งอยู่ เมื่อพ่อเดินมาและเห็นหน้าของลิลลี่ก็รู้ทันทีว่าเธอเป็นคนเห็น ต่างคนต่างจ้องหน้ากันแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร แล้วลิลลี่ก็มาหาเจอรี่ที่บ้าน ซึ่งพ่อแม่ของเจอรี่เป็นคนสบายๆง่ายๆ สองสาวได้ออกมาคุยกันนอกบ้าน ลิลลี่ได้ปรับทุกข์ให้เจอรี่ฟังเรื่องที่พ่อของเธอแอบมีชู้ จากนั้นทั้งคู่ก็ได้คุยกันว่า เราจะต้องได้วิบวับครั้งแรกก่อนที่จะเข้าเรียนมหาวิทยาลัยให้ได้ เช้าวันต่อมาขณะที่ลิลลี่กำลังเดินไปทำงาน เดวิดก็ได้เห็นเธอเข้าพอดี ลิลลี่นั้นทำงานพิเศษเป็นไกด์ทัวร์ทางเรือ หลังเลิกงานขณะที่ลิลลี่กำลังจะกลับบ้านก็ได้เห็นรูปของเธอ แปะติดตามเสาข้างทางเต็มไปหมด พอดูใกล้ๆก็พบข้อความว่าคุณอยู่ที่ไหน ซึ่งลิลลี่ก็พอเดาได้ว่าใครเป็นคนถ่ายภาพนี้ แล้วลิลลี่ก็ได้มาหาเพื่อนสาวที่ร้านอาหาร ขณะที่ลิลลี่จะเล่าเรื่องรูปให้เพื่อนฟัง เจอรี่ก็พูดขึ้นมาว่าเมื่อคืนเธอพาพ่อแม่ไปกินข้าวที่ร้านอาหารอิตาลี แล้วก็ได้พบกับเดวิด เขาเป็นเด็กเสิร์ฟอาหารอยู่ที่นั่น ลิลลี่เห็นว่าเจอรี่ดูชอบเดวิดมากๆ เธอเลยไม่ได้เล่าเรื่องนั้นให้เพื่อนฟัง วันต่อมาลิลลี่ก็ได้มาที่ร้านไอศครีม แต่ก็ไม่พบกับเดวิด เธอจึงได้ไปเดินเล่นที่ชายหาด แล้วก็ได้เจอกับเขา เดวิดชวนลิลลี่ไปเที่ยวที่อื่นต่อ แต่เธอก็ปฏิเสธ แต่พอเขาเดินออกไป เธอก็ตะโกนบอกบ้านเลขที่ของเธอ ตอนค่ำของวันนั้นเมื่อลิลลี่กลับมาที่บ้านก็ทะเลาะกับแม่ เรื่องที่แม่ไล่พ่อออกไปจากบ้าน ลิลลี่ก็เลยออกมานั่งหน้าบ้าน ตอนนั้นเองเดวิดก็เข้ามาหาเธอ เดวิดพาเธอไปที่ห้องถ่ายภาพที่เจ้าของให้เขาทำงานและอยู่ที่นั่น ลิลลี่จึงได้ไปห้องนอนของเดวิดที่ชั้นสอง เดวิดบอกว่าเขาอยากจะไปโรมและปารีส แล้วทั้งคู่ก็ได้จูบกัน แต่อยู่ดีๆลิลลี่ก็ได้ผลักเขาออก เดวิดก็เลยบอกว่าให้เธอกลับไปซะ ก่อนกลับลิลลี่ถามว่าเขานัดเจอกับเจอรี่วันศุกร์นี้เหรอ ซึ่งเดวิดก็ตอบว่าใช่ ที่หน้าร้านอาหารเจอรี่ได้เล่าให้ลิลลี่ฟังว่าขณะที่เธอไปเดทกับเดวิด เธอพยายามจะอ่อยเขา ใส่เสื้อนมแทบหก แต่เขาก็ไม่แตะต้องเธอเลย แล้วเดวิดก็เดินเข้ามา เพราะเจอรี่ได้บอกเดวิดว่าวันนี้เธอจะมาทดสอบเสียงที่ร้านอาหาร ขณะที่เจอรี่ขึ้นไปร้องเพลง เดวิดก็ได้เอื้อมมือไปจับมือของลิลลี่มากุมเอาไว้ ก่อนกลับเดวิดได้แอบใส่บางอย่างไปที่กระเป๋าของลิลลี่ มันคือดินปั้นรูปกล้องถ่ายรูป คืนต่อมาเดวิดก็มาดักรอลิลลี่อยู่ที่หน้าบ้าน ทั้งคู่ได้จูบกัน หลังจากนั้นลิลลี่ก็พาเดวิดเข้าไปที่ห้องเก็บของบ้านของเธอ ลิลลี่บอกว่าเธอกลัว เดวิดก็เลยรู้ว่านี่เป็นครั้งแรกของเธอ แล้วคืนนั้นทั้งคู่ก็ได้วิบวับกัน ที่งานปาร์ตี้บ้านของเจอรี่ เจอรี่ได้เล่าว่าเธอได้โทรไปหาเดวิด แต่เขาก็ไม่ค่อยได้คุยกับเธอสักเท่าไหร่ ซึ่งลิลลี่เองก็ไม่ได้พูดอะไร วันหนึ่งขณะที่ลิลลี่อาบน้ำอยู่ เดวิดก็ปีนขึ้นมาหาเธอที่ห้องน้ำ แล้วทั้งคู่ก็ได้วิบวับกันอีกครั้ง หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ไปไหนมาไหนด้วยกันโดยตลอด ไปสถานที่โรแมนติก ไปถ่ายรูปกันตามสถานที่ต่างๆ คืนหนึ่งขณะที่ลิลลี่มาวิบวับกับเดวิดที่ห้องจนมืด เธอเห็นว่าดึกมากแล้ว เธอก็เลยโทรกลับมาที่บ้าน แม่ได้บอกว่าเจอรี่พยายามจะโทรหาเธอ เพราะพ่อของเจอรี่ได้เสียแล้ว ลิลลี่ก็ตกใจมากและรีบออกไปโดยทันที เดวิดตั้งใจจะตามไปด้วย แต่ลิลลี่ก็ห้ามเอาไว้ เมื่อเธอได้มาหาเจอรี่ที่บ้าน ทั้งคู่ก็สวมกอดกัน แล้วต่างก็ร้องไห้ เช้าวันต่อมาลิลลี่มาหาเจอรี่ที่บ้าน เจอรี่นั้นยังเสียใจเรื่องพ่อของเธออยู่ แต่เธอนั้นรู้สึกคิดถึงเดวิดอยู่ตลอดเวลา ภาวนาอยากจะให้เขามาหาเธอ แต่เขาก็ไม่มา หลังจากนั้นลิลลี่ก็ไม่ยอมไปพบกับเดวิดอีกเลย แม้ว่าเดวิดจะโทรมาที่บ้าน ลิลลี่ก็ไม่ยอมรับสาย เดวิดจึงตามไปหาลิลลี่ที่ทำงาน เพราะเขาไม่ได้เจอเธอมาหลายวัน เดวิดบอกว่าเขาจะมารอรับเธอหลังเลิกงาน แต่เธอก็ปฏิเสธ เพราะเย็นนี้เธอจะต้องไปบ้านเจอรี่ เดวิดเลยบอกว่างั้นเราไปด้วยกัน แต่ลิลลี่กลับบอกว่าให้เขาไปคนเดียว เดวิดจึงไปหาเจอรี่ที่บ้าน เขาต้องการจะบอกอะไรบางอย่างกับเจอรี่ เจอรี่ได้เล่าเรื่องเธอตอนเด็กกับพ่อให้เดวิดฟัง แล้วเธอก็ร้องไห้พร้อมกับขอให้เดวิดช่วยกอดเธอ ขณะที่ทั้งคู่กำลังกอดกัน เธอก็ขอให้เขาช่วยนอนกับเธอ เดวิดมองไปที่หน้าเจอรี่แล้วทั้งคู่ก็จูบกัน ในวันงานศพพ่อของเจอรี่ เธอได้บอกกับลิลลี่ว่าเมื่อวานเธอได้มีความสัมพันธ์กับเดวิดแล้ว มันดีมากๆเลย ลิลลี่นั้นก็ทำได้แค่พยายามจะกั้นน้ำตาเอาไว้ หลังเลิกงานคืนนั้นลิลลี่ได้โทรหาเดวิด แต่เขาก็ไม่ได้รับสาย เธอรู้สึกสับสนและเสียใจ เธอจึงได้เดินไปหาฟิตซิมมอน หัวหน้างานที่ชอบเธออย่างมาก เธอตั้งใจจะมีความสัมพันธ์กับเขาเพื่อแก้แค้นเดวิด แต่ในตอนหลังเธอก็เปลี่ยนใจแล้วหนีออกมา แล้วคืนนั้นลิลลี่ก็ได้ไปหาเดวิด เธอถามเดวิดว่าเขามีอะไรกับเจอรี่ใช่ไหม เดวิดบอกว่าเธอคิดว่าเขาทำแบบนั้นเหรอ ซึ่งลิลลี่ก็เชื่อสิ่งที่เจอรี่พูด เธอก็เลยบอกเขาว่าเธอได้มีอะไรกับฟิตซิมมอนแล้ว วันหนึ่งขณะที่ลิลลี่จะกลับบ้าน เดวิดก็ได้มาดักรอเธออยู่ ลิลลี่เห็นก็เลยวิ่งหนีไป เดวิดได้ตามมาและอธิบายว่าเขาไม่ได้นอนกับเจอรี่ และบอกว่าเราไปถามเจอรี่ด้วยกันตอนนี้เลยก็ได้ แต่เธอก็ปฏิเสธ เพราะเชื่อว่าเจอรี่จะไม่โกหกเธอแน่นอน แล้วเธอก็เดินจากเขาไป หลายวันต่อมาเจอรี่ก็มาหาลิลลี่ที่บ้าน หน้าเศร้าๆ พร้อมบอกว่า พรุ่งนี้เดวิดจะไปปารีสแล้ว ขณะที่เดวิดนั้นกำลังจะไปสนามบิน เช้าวันนั้นลิลลี่ก็มาหาเขา เธอถามว่าทำไมต้องไป เดวิดบอกว่าเขาทนอยู่แบบนี้ไม่ไหวอีกแล้ว เธอร้องไห้และบอกว่าไม่อยากให้เขาไป เดวิดจึงบอกว่างั้นก็บอกความจริงกับเจอรี่สิ แต่ลิลลี่กลับบอกว่าไม่ได้ เพราะเจอรี่นั้นจะเสียใจอย่างมาก เพื่อนที่ดีเขาไม่ทำกันแบบนี้ แล้วเธอก็ได้บอกความจริงกับเขาว่า คืนนั้นเธอไม่ได้นอนกับฟิตซิมมอน เดวิดจึงได้เดินมาบอกเธอว่าเธอมันขี้โกหก ถ้าทำแบบนี้เธอจะไม่เหลือใครให้เล่นด้วยอีกเลย แล้วเขาก็ได้จูบเธอก่อนจะขึ้นรถแท็กซี่จากไป เจอรี่ที่จะมาลาเดวิดก็ได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ลิลลี่เลยบอกว่าเธอแอบเจอกับเดวิดตลอดหน้าร้อนที่ผ่านมา จนกระทั่งพ่อของเจอรี่เสีย ลิลลี่ก็เลยหยุดเจอเขา เจอรี่เลยได้รู้ความจริงว่าลิลลี่เป็นคนบอกให้เดวิดมาคบกับเธอ และลิลลี่ก็บอกว่าเธอไม่ได้บอกให้เขานอนกับเจอรี่ ทำให้เจอรี่รู้สึกโกรธมาก ลิลลี่บอกว่าเธอแค่อยากจะให้เจอรี่รู้สึกดี เพราะเห็นว่าเธอนั้นชอบเดวิดมาก เจอรี่จึงได้ต่อว่าลิลลี่อย่างหนัก แล้วเจอรี่ก็จากไป ในขณะที่ลิลลี่กำลังนั่งเศร้าอยู่ในโรงจอดรถ พ่อก็ได้เดินเข้ามาถามว่าเธอเป็นอะไร ลิลลี่บอกว่าเธอได้นอนกับผู้ชาย ซึ่งผู้ชายคนนั้นเป็นผู้ชายที่เจอรี่ชอบมากๆ เจอรี่ก็เลยโกรธและไม่คบกับเธออีกต่อไป พ่อบอกว่ามนุษย์มักทำผิดเสมอ การที่เราจะให้อภัยตัวเองได้นั้น มันยากกว่าให้อภัยคนอื่นซะอีก หลังจากนั้นลิลลี่ก็ได้ลาออกจากงาน เธอเก็บข้าวของเตรียมย้ายไปเรียนต่อที่อื่น ตอนนั้นเจอรี่ก็ได้เดินเข้ามา พร้อมกับซองกระดาษที่เดวิดส่งมาให้กับลิลลี่ เมื่อเปิดออกมามันก็เป็นรูปที่เดวิดได้ถ่ายเอาไว้ เพราะเดวิดนั้นอยากให้ทั้งคู่ได้เจอกัน จึงส่งรูปนี้มาให้กับเจอรี่ เพื่อให้เจอรี่เอาไปให้กับลิลลี่อีกที แล้วอยู่ดีๆลิลลี่ก็ถอดเสื้อผ้าออก แล้วบอกว่าอยากให้เจอรี่รู้ว่าเธอเสียใจมากจริงๆ เจอรี่บอกว่าเธอนี่มันบ้าไปแล้ว แล้วเจอรี่ก็สารภาพความจริงว่าเธอไม่ได้มีอะไรกับเดวิด ทั้งคู่ได้สัญญากันว่าต่อไปจะไม่โกหกกันอีก แล้วเจอรี่กับลิลลี่ก็บอกรักกัน แล้วถอดเสื้อผ้าเต้นรำกันอย่างมีความสุข แล้วหนังก็จบลง โดยส่วนตัวเมื่อผมดูหนังเรื่องนี้จบ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านน่าจะเคยผ่านช่วงเวลาแบบนี้มาก่อน เมื่อเราและเพื่อนของเราเกิดชอบผู้ชายหรือผู้หญิงคนเดียวกัน เราควรจะทำอย่างไรดี ใครที่เคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้ ยังไงก็เข้ามาคอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับ แล้วระหว่างเพื่อนกับคนรัก เราควรจะเลือกใคร ผมมองว่าคนรักเมื่อถึงเวลาเลิกกันทุกอย่างมันก็จบ แต่สำหรับเพื่อนเราก็ยังคงเป็นเพื่อนกันตลอดไป แต่ถ้ามันถึงเวลาที่เราจะต้องเลือกจริงๆแล้ว ระหว่างเพื่อนกับคนรัก เป็นผม ผมก็เลือกคนรักนะครับ งานนี้ผู้หญิงก็ต้องมาก่อนสิครับ ส่วนเพื่อนก็ช่างหัวมันไป ไว้เราค่อยหาเพื่อนใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ ผมล้อเล่นนะครับ ก่อนจากกันหากคุณชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวไปบอกความจริงกับเพื่อนก่อนนะครับ สวัสดีครับ